อ๋อหนูอยากมีผัวรวย อยากมีผัวรวยอ่ะเราจะไปที่ไหนก็ไปได้อ่ะเราไม่มีผัวจนแล้วไปที่ไหนก็ไปไม่ได้ อยากมีผัวรวย อยากมีผัวรวยอ่ะทำไงดีอ่ะจะมีผัวรวยได้อ่ะ อยากมีผัวรวย ฉันไหวอยู่ละยังไงฉันก็ไหวฉันไหวอยู่แล้ว ยังไม่ตายง่ายๆหรอก ฉันไหวอยู่ละ ฉันยังไม่บ้าหรอก ก็แค่พูดคนเดียว ยังได้อยู่ยังโอเค แล้วหนูก็ยังมีผัวรวยด้วย ไปเดินที่ไหนดีอ่ะถึงจะมีผัวรวยหนูยังมีผัวรวยอ่ะทำไงดีวะ เรานั่ง โพสท่านั่งนะคะ